พ่อตู้
แม่นหยังอีกเนาะบาดนี้
พ่อตู้ไอ้อิหยัง เลาชื่อว่ารอดนี่ล่ะ
อันเว้าอยู่นี่ตลกคือขำขัน ข้อยสิเตรียมหัว
บ่จัก
เออ เอาวางใดพ่อตู้นั่นชื่อหยัง
เลาชื่อว่ารอด
ชื่อรอด เออ เป็นหยังบัดนี้
ลาวก็ลงท่งนั่นล่ะ
เออ ลงท่ง
บัดนี้มีผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นก็หว่านแหจั่งซี้ล่ะ
เออ
หว่านแหตามคลองตามหยังล่ะ
เออ
แต่ว่าลาวบ่รู้ว่าพ่อตู้คนชื่อว่ารอดเนี่ยย่างผ่านหม่องหั้น
เออ
โอ้ ลาวก็อันผู้ที่หว่านน่ะ
เออ
หว่านได้กบเสียแล้ว
หว่านได้กบ
โอ้ กบนี่
พ่อตู้รอดย่างให้พ้อ
เออ ให้พ้อพอดี
เออ
บัดนี้พ่อตู้ที่ว่าหว่านได้กบว่า
เออ
มึงสิไปไหนรอด
เออ
คนพ่อตู้ชื่อว่ารอดว่า กูสิไปกลางมอง
โอ้โห เพิ่นว่า โอ้ ฮอดบนหัวแล้ว เพิ่นว่า อัน มึงสิไปไหนรอด ว่าให้กบ ว่ากบสิไปไสรอด พ่อตู้รอดย่างมา นึกว่าเพิ่นว่าให้เจ้าของ ก็เลยตอบว่า
กูสิไปกลางมอง เพิ่นว่า
เอา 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 หัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใส กับต๋อมสายจวด โอ้ย คักอีหลีนะเจ้านะ สวัสดีครับผม พบกับช่างรุ่นแล้วพี่น้อง มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งบ่เฮ็ดหยังพี่น้อง หาจอบตาช่าง สวัสดีครับนายช่าง
ครับ สวัสดีครับ
นายช่างรูปหล่อครับ เฮ็ดหยังนายช่าง
อ๋อ กดเล็บม้าครับ กดสปริง
กดเล็บม้า
ครับ ประกอบฝา
ฝาหยังนี่
ฝา WL ครับ
Ford WL
ครับ
เขามาเฮ็ดหยัง มาดัดโก่งบ่
มาปาดบาเกียร์วาล์ว
ปาดบาเกียร์วาล์ว ใส่หน้า ปาดบาเกียร์วาล์ว
ประกอบ
เฮ็ดคล่องแคล่วดีเว้ย เปเล่บ่มาบ่มื้อนี้
บ่มาครับ เอาลูก
โอ้ ช่างพ่อลูกอ่อนตัวซั่น
ครับ
ก็เลยได้มาเฮ็ดแทน
ครับ ก็เลยได้มาเฮ็ดแทน
แจ๋ว แจ๋ว อ่ะ แจ่มเลย มา เข้าง่ายดีเนาะ สูตรงามหนังสติ๊กตัวนี้จำได้แล้ว สูตรเนี่ย พี่น้องผู้ใดเคยเบิ่งนี่ได้ฮู้เลยว่าสูตรงามหนังสติ๊ก อ่ะ มา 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 พี่น้อง โอ้ เลี้ยงน้ำช่างกันพี่น้อง ใส่ เลี้ยงน้ำช่างถือไว้ โอ้ย กินหลายแต่ช่าง เอาท่อนเนี้ย เอามา ท่อนมา ท่อนมา
โอ้ย มีแต่เกียร์ท่อนครับ
ท่อน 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 ต้องทันได้นั่นอยู่ ทันได้เคลียร์อยู่ มา เอาเบิ่งต่อกันพี่น้อง
นี่คาบ้าวนี่ เคลียร์ไปแล้ว นี่คา
เออ เอา
ครับแล้วแล้วครับ
แล้วแล้วติ เอ้า ข้าแต่ยากกับช่างเฮียอยู่เมื่อกี้นี่ ใส่ละ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ละ ไอ้การใส่เล็บม้า
ครับ
สูตรง่ามหนังสติ๊ก นายช่างอะไร ฝากพี่น้องนะ
ช่างก๋อมครับ
ช่างอะไรนะ
ก๋อม
ฮะ
ก๋อม
ต๋อม
ครับ ก๋อม
อันนั้นต๋อมนะ ต๋อมสายจวด อันนี้ต๋อมหยังเนี่ย
ก๋อม ก๋อม
ก๋อม โอ้ กอไก่ อ๋อ ช่างก๋อมพี่น้อง
ครับ
ช่างรูปหล่อ ไปเฮ็ดหยังต่อไปบัดนี้
อ๋อ เตียนให้วาล์วเขา
โอ้ ไปตีวาล์วมันเข้า เอาลงแล้วต้องตีวาล์วเขามันบ่ เออ เพียงไหนเขาคว้างไหน
คว้างหัวสปริง
คว้างหัวสปริง
หัววาล์ว หัววาล์ว
อ๋อ โอเค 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 เออ ถ้าบ่เคาะมันเป็นหยังช่าง
โอ้ เทียมมันหลุดนะ
โอ้ เทียมมันหลุด
เทียมมันเด่นออก
นะ เข้าท่า เอา ขอบคุณนายช่างก๋อมครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายที่เข้ามาชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม กับการใส่เล็บม้าฝาสูบ FORD WL ขอบคุณและสวัสดีครับ